สวัสดีจ้า ได้กระดูกหมูมาทำกับข้าวกินกัน กระดูกหมูต้มยาจีนใส่ฟักแล้วก็ทอดกระเทียมพริกไทยเนาะ มาทำกันเลยจ้า อันดับแรกทำกระเทียมพริกไทยหมักหมูก่อน ใส่เกลือนิด เดี๋ยวไว้ใส่น้ำปลานิด มาต้มจืดกันจ้า ใส่ยาจีนเนี่ยเนาะ ใส่เกลือ เกลือไม่เยอะจ้ะนิดเดียว แล้วก็ซีอิ๊วขาว ยาจีนจะมีความหวาน รอเดือดและใส่หมูเลยจ้า หมูเป็นหมูสดไม่ต้องลวก หมูสด หมูเมื่อเช้าเนาะ แต่ถ้าเป็นหมูแช่เย็นต้องลวกก่อนค่ะ ใส่หมู เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยเบาแก๊ส รอให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะ หมูทอดก่อนจ้า ชูรส แป้งทอดกรอบ แป้งโกกิ แป้งอะไรก็ได้ แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งมันก็ได้ ได้หมด ได้ทุกแป้ง นี่กระเทียมพริกไทยเนาะ เยอะหน่อย หมักเลยค่ะ ขอน้ำปลาหน่อย น้ำปลา ใส่เกลือไปนิดและใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ เครื่องหมักก็มีเกลือ น้ำปลา ชูรส กระเทียมพริกไทยนะ แป้งกันต้องมี เพราะว่าเวลาทอดแล้วไอ้เครื่องมันจะได้เกาะหมู แต่ถ้าเราไม่ใส่แป้งเครื่องมันจะไม่กอดไม่จับเป็นตัวเด้อ ขอแป้งอีกหน่อย รู้สึกว่าแป้งน้อย อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์เนาะ ได้หมักไว้สัก20ครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ หมักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาทอดกันจ้า ไปดูต้มจืดก่อนกินกัน เดือดอย่างนี้ต้องเบาแก๊สแล้ว ช้อนฟองทิ้งค่ะ เพราะเราต้มหมูสดจะเป็นฟอง แต่ถ้าเราลวกและต้มจะไม่เป็นฟอง ใส่กระเทียมพริกไทยด้วย ให้หอมๆที่จริงต้มยาจีนกระเทียมพริกไทยก็ไม่ค่อยใส่หรอก แต่นี่อยากใส่ อยากได้รสชาติหอมๆ เบาแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุก เรามาทอดหมูกัน ทอดซี่โครงหมูกันจ้า ซี่โครงหมู ทอดเลยค่ะ มือเปียกน้ำไม่ได้เลยอ่ะ น้ำมันจัดจัด นี่คือกระดูกหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เสร็จไปหนึ่งอย่าง เดี๋ยวยังอีกต้มจืดอีกอย่างหนึ่งจ้า ข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มจืด กระดูกหมูยาจีนกับทอดกระดูกหมูพริกไทยดำค่ะ มาทานข้าวกับสาค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ ฝากผลงานอันน้อยนิดด้วยนะจ๊ะทุกคน